สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับผมวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาเก็บบรรยากาศทางเข้าของงานคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ครับผมเดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดวันนี้จะเก็บภาพบรรยากาศเรื่อยๆให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับเด้อไปติดตามกันครับผม นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศงาน สุดยอดปะครับ นี่คือบรรยากาศพี่น้องเฮาคันแฟนสมัยวัยรุ่นสมัยเด็กน้อยครับคันเคยเห็นจำได้บ่ครับนี่คือบรรยากาศที่ว้าวเด็กๆเคยเล่นกันครับ ผมหนุ่มวนก็เล่นมาฮอดได้มาพอแล้วครับโอ้ยว่าสิมาเก็บภาพก็ต้องมาเก็บแบบเป็นไงพี่น้อง รู้สึกคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆสมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อยบ่ครับ
5เป็นเจ้าภาพ
สิ่งนี้ครับหนุ่มวนก็เล่นบ่ได้เล่นนั่นบ่โอ้ยผมขาดใจแล้วครับ
ดูแล
ถ่ายมาผมก็ต้องได้เล่นนะครับ พี่น้องเป็นจั่งใด
เพื่อนพี่ๆ
มันเป็นภาพที่พี่น้องเฮานี่
ที่เดินทาง ต่างบ้านต่างอำเภอ
คนอยู่คนอายุหลายเนี่ยก็เริ่มคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆนะครับ นี่หนุ่มอุบลก็เหรียญเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมเลยครับเนี่ย
กันนะครับ
บุญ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 แล้วเนี่ยบรรยากาศงานวัดสมัยตะกี้หนุ่มอุบลก็เหรียญก็มากหลายครับ นี่แหละของมากเลยละครับ
ฉะนั้นแล้ว
นี่ครับ คนเริ่มมาแล้วเด้อครับ พี่น้อง
กระทั่งอะไรก็แล้วแต่
คนเริ่มหลายแล้วไปหนุ่มอุบลก็เหรียญเก็บบรรยากาศเนี่ยโอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง
รีบถึงนะครับ
คนหลายแล้วคนหลายแล้ว
นะครับ
คนหลายป่ะครับโอ้ยคนกำลังมาพี่น้องเขากำลังเข้ามาหลายแห่งพี่น้อง สุดยอดแห่งมาแล้วมาแล้วเนี่ยละ
แล้วก็พูดถึง
FC สาวน้อยเพชรน้ำแพงหลายเลยครับหนุ่มวนคนเห็นเก็บภาพบรรยากาศในเมืองนะครับเด้อ
การพูดอีก
นี่นะครับ บรรยากาศสวยๆงามๆครับ
ส่วนในท่านนั้นนะพี่น้อง
วันนี้มาท่านเก็บภาพอยู่ในเวทีเด้อเพราะว่าหนุ่มวนก็เหรียญยังบ่เข้าไปครับ เดี๋ยววันนี้หนุ่มวนก็เหรียญมาเก็บภาพจุดนี้ไปก่อนเด้อครับให้บรรยากาศภายนอกงานครับ ผม
ช่วยนะครับ
เป็นไงพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศ
ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลห้วยเดื่อ
มาเบิงหมอลำมาเบิงงานกาชาดก็ต้องประมาณนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเป็นไงหนุ่มคนก็เรียนเก็บภาพเรื่อยๆนะครับเด้อ
วุฒิพงษ์งามบุตร
นี่นี่นี่
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
สุดยอดเลยนี่แหละครับบรรยากาศบรรยากาศเนี่ยบรรยากาศ คนเริ่มมาแล้ว
พันตำรวจเอก
นี่ครับอุ้ย FC สาวน้อยเข้าหลายคักเด้อพี่น้องเด้อพวนพวนอายะอายะมื้อนี้อายะ
เทศบาลตำบลห้วยเดื่อ
อายะอีกแล้วพี่น้องอายะอีกแล้ว สาวน้อยเฮาอายะอีกแล้ว FC สาวน้อยเห็นแล้วสบายใจครับผม
ที่เคารพทุกท่านครับ
บ่น่าลาเด้อครับเด้อมื้อนี้บ่มีนาลาครับผม
ภาษาบ้านเฮา
นี่ครับบรรยากาศครับ
เข้าใจกันลึกซึ้ง
คนหลายแห้ง
เหตุผลที่ได้
บ่มีอาญาครับพี่น้อง สุดยอดวะครับ สาวน้อย FC สาวน้อยเฮาหลาย
หมอลำสาวน้อย เพชรบ้านแพง
เห็นบ่นี่
ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะ
เดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเก็บบรรยากาศภายนอกให้เบิ่งเด้อครับเด้อ
หากองทุน
โอ้ยนี่แหละอายะอายะ
หาเงินเป็นกองทุน ชมรมอปพร
FC หลายครับพี่น้อง
ชมรมอสม
นี่เด้อครับ FC ทางเข้าเด้อ
เทศบาลตำบลหัวเรือ พี่น้องที่เคารพครับ
คืออายะคัก
ท่านอปพร
นั่น พี่น้องเฮากำลังมาหลายครับ
ดี
บ่มีหน้าลาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อโอ้
บ่ได้รับการตอบแทนจากเรือ
ย คนหลายมื้อนี้อากาศลมหนาวมาแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ
บ่ได้รับค่าตอบแทนจากราชการ หรือ PPE
นี่ครับอุ้ยเริ่มพี่น้องเฮาเริ่มมาหลายแล้วครับ
การทำงานของอปพร
เดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะเก็บภาพให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับเด้อ
บ่ว่าจะเป็นงานบวช
นีๆถึงจะยังไม่เข้าไปหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด
งานแต่ง่ งานขึ้นบ้านใหม่ งานสงกรานต์งาน ประเพณีปีใหม่ ล้วนแล้วแต่งานไหนดีด้วยจิตอาสา
ลงตรงไหนนะพี่น้อง
อาสาพี่น้อง
อุ้ยสวัสดีครับโดมบนคนร้อยเอ็ดสวัสดีครับ
มาด้วยไม่นัดหมายครับ คนนี้นี่
โอ้ย
แอบมาก่อนผมครับ โอเล่บ้านนอกลักมาก่อนผม
หาหมวกแป๊บนึง
โอ้ยลักมานี่นิสัยบ่ดีลักมาก่อนเด้อครับเด้อโอเคครับผม
ต้องได้ค่าตอบแทน
โอ้
ต่อไป
ย บรรยากาศพี่น้อง
เพราะฉะนั้นทางเทศบาล
FC สาวน้อยเป็นยังไงครับเห็นแล้วสบายใจหนุ่มอุบลมื้อนี้
หัวเรือ กับผู้นำท้องถิ่น
เก็บภาพบรรยากาศก่อนเขาเด้อครับเด้อ
ผู้นำท้องที่คือผู้นำพยาบาล
เพราะว่าตอนนี้ข้างในเขาพิธีเปิดอยู่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับเด้อ
ผู้หลักผู้ใหญ่ ได้เล็งเห็นความสำคัญในส่วนนี้ ของอปพร
FC สาวน้อยต้องได้ชมแล้วอาญะคือเก่ามื้อนี้บ่มีหน้าลาเด้อ
จึงได้หลอมรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว กันได้อย่างดี
อาญะเลยครับอุ
นอกเหนือ้จากนี้นะอสม
ยคน คือแล้วคือแล้วพี่น้องกำลังทยอยมามื้อนี้บ่ฮ้อนนะครับเด้อ
เพียงแต่ปี 62น้ำท่วมพี่น้อง
ตอนหัวค่ำมันจะเป็นบรรยากาศที่ว่าเขาเอิ้นหยังนะ
หัวเรือ ท่วมเพียงทั่วประเทศ
ฝนตกหน่อยๆมันเลยเย็นมันสิเข้ามื้อ
ปี 63 ช่วงโควิดระบาด
ตามกรมอุตุที่ผมอ่านเพิ่นว่าอั่น
ปี 6 ปี 65 โควิดระบาด
มื้อสิหนาวเด้อวันที่
ก็ได้พี่น้องอสม
14 มื้อ นี้บรรยากาศนี่เราก็อู้ยบรรยากาศ
มาเป็นผู้ดูแลพี่น้องความใกล้ชิด
นี่แหละครับเริ่มเข้ามาแล้วพี่น้องเฮาเห็นบ่
โรคระบาดโควิดโดยกระทรวงสาธารณสุข
จูงลูก หอบเสื้อจูงลูกจูงหลานมาเด้อนี่มาแล้วเห็นบ่ครับ
เป็นผู้กำกับ เป็นผู้ดูแล โดยผู้ปัจจุบัน
ทั้งวัยใหญ่วัยน้อยมีหมดนะครับ
คืออสม
FC สาวน้อยเฮาเห็นแล้วสบายใจเลยครับ
พี่น้องหัวเรือ เพราะฉะนั้นความสำคัญข้ององค์กรเหล่านี้
โอ ยหลายครับ เออนี่บ๊ายบาย
ถือว่ามีความสำคัญต่อพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน
เอ้ สาวๆก็เริ่มมาแล้วครับเห็นบ่
ในขณะเดียวกัน
ช่องหนุ่มอุบลเขาเลยได้นางเอกแล้ว
อสม ค่าตอบแทนเพียงน้อยนิด
เนี่ย
แต่บ่เพียงพอ
เนี่ ยแสดงว่า FC
ทางผู้นำท้องถิ่นของที่
หนุ่มอุบลเขาเรียนก็มีอยู่เด้อครับนี่เด้อ
ของหัวเรือ เล็งเห็นว่า
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อนี่เห็นว่า FC สาวน้อยเฮา
ถ้ามีกลุ่มฉุกเฉิน คนที่มีจิตอาสา
ไปนี่บ่
ถ้าบ่หาทุนให้ก็อาจจะ
บรรยากาศหนุ่มอุบลเขาเรียนเก็บบรรยากาศเรื่อยๆเด้อ
ขาดผลรายได้ ก็เลยคิดว่าการหลอมรวมหัวใจเทื่อนี้
โอ้ยเด็กน้อยก็หลายเด้อแสดงว่า FC หลายเด้อสาวน้อยเฮานี่
ออกพี่น้องผู้นำฟังลำและพี่น้องประชาที่ซอยกันซื้อบัตร
มื้อนี้บรรยากาศดีบ่ฮ้อนครับพี่น้องเฮา ที่ยังบ่มาก็ฟ้าวมานะครับบรรยากาศดีบ่มีฮ้อนมื้อนี้บ่ต้องถือพัด
ราคา 100บาทในบัตรแข็ง บัตรหน้าเวทีบัตรอ่อน
ลมหนาวมาแล้วสบายใจได้เลยครับผม
ในราคา120 บาท
บรรยากาศดีครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์
พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ
หักค่าหมอลำแล้ว
ดูมันก็เลยเก็บภาพให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับเด้อ
เป็นเงินที่ใด จะแบ่งให้สององค์กรนี้พี่น้องครับ
นี่พี่น้องเรากำลังทยอยมาหลาย
หมอลำปีนี้คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่กำลังมาเรื่อยๆเด้อครับเด้อ
หาสถานจ้างผู้ใด
เดี๋ยวจวดจวดจวดมาแล้วเห็นบ่นั่นโอ
จ้างใน้ราคา
ย บ่มีหน้าลาเด้อครับ
300,000 10,000 บาท รวม
นี่
30 ถัง
บรรยากาศพี่น้องทยอยมาเรื่อยๆ เบิ่งเด้อ บรรยายตามภาพเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาเก็บภาพให้เบิ่งแล้วครับว่า FC สาวน้อยเฮาหลายครับ บาย
<laughs>
บรรยากาศดีครับ โอ้ ภาษา FC หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็มีคือเก่าตั๊วนี่ไป บรรยากาศหลายเลยเด้อครับพี่น้อง มาเลย
เข้าไปแล้วก็ไปหากันเอง มันต้องเยอะหรอก
โอ้ย พุ่นน่ะ มาเลย ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ วันนี้คนเยอะ เชิญเลยนะครับ
เอามาจอด
เทศบาลห้วยเรือครับผม ตำบลเขื่องใน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดก็ขี่มาครับ มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ เด้อ อาญะแล้ว อาญะแล้วพี่น้อง
จอดได้สองจุด
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
เก็
บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาเด้อครับเด้อ
จุดที่สอง
สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว
เพียงรอบรอบไป
มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ นั่นน่ะ เริ่มต่อแถวแล้วเด้อครับ เริ่มอาญะแล้ว อาญะแล้ว
รถปิกอัพ
คนเริ่มหลายแล้วครับเนี่ย คนอุบลนี่ โอ้ แสดงว่า FC สาวน้อยหลายอีหลีครับพี่น้อง อายะ อายะ
ที่ไป 600 คัน ไปเทศบาล 300 คัน นะครับ เป็น 900 คัน ค่าฝากรถ 40 บาท ก่อนเอาเข้าไป
เบิ่งแต่ละเด็กน้อยเด็กแน่มีเบิดเด้อครับเด้อ บรรยากาศดีนี่แหละครับผม พลังคลื่นพลัง FC สาวน้อยบ้านเพชรบ้านแพงเฮาครับ โอ้ย หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเก็บภาพสะออน ขนาดหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขี่มาประมาณเกือบ 60 โลครับ จากในเมืองมาฮอดนี่ก็เกือบ 60 โลครับ มาเพื่อมาเก็บบรรยากาศฝากต้อนพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับผม โอ้ย พุ่นน่ะ ทยอยเข้าไปเรื่อยเด้อครับเด้อ อันนั้นพี่น้องเข้าไปเรื่อย สุดยอดวะครับผม
เพราะถนนมันแคบ ถนนสายนี้
อ้าว สำหรับคลิปนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดไปเก็บภาพบรรยากาศภายในเบิ่งอีกเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เดี๋ยวไปชมคลิปต่อไป เดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิซื้อตั๋วแล้วเข้าไปเบิ่งข้างในเด้อ เพราะว่าเราต้องสนับสนุนองค์กรนะ เพื่อให้องค์กรเราเห็นว่าเด็กน้อยเด็กแน่มีมาเบิดครับ นี่คือ FC สาวน้อยครับผม